สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นไฮโซหาเห็ดค่ะ <laughs> นี่ค่ะนะคะมากับคุณครูพลอยค่ะ เอารถอ่า ปาเจโร่เลยค่ะ สปอร์ตเข้าป่าหาเห็ดกันค่ะนี
เฮ็ดหาดเอาเลยป่าเอาเลย
่นะคะ
เฮ็ดหาด
มีคุณครูพลอยมีน้าเล็ก คนช่องจอมค่ะป้าติ๋วนุ่นค่ะนุ่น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 
เฮ็ดเฮ็ดหยังนะป้า
มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาลุยอ่า ส่องหาเห็ดกันนะคะ ล่าเห็ดกันค่ะ ได้ไม่ได้ไม่สำคัญค่ะ ความสุขใจเป็นที่ตั้งค่ะงวดนี้เดี๋ยวเรามา อ่าเข้าป่าหาเห็ดกับครูทัศน์กับคณะกันค่ะ มาค่ะ ลุย
เห็ดยางแดง
เอาปฐมมาเริ่มปฐมมาแรกค่ะนี่นี่นี่ค่ะ ดูมาดูค่ะ
นี่นี่นี่
ป้าติ๋วอ๋อนี่ เออ
นี่เห็ดยางแดงนี่
อ๋อไง ที่เรานั้นบอกว่าที่ที่หน้าบ้านครูทัศน์บอกเขาเพิ่นว่าเห็ดอ่าเห็ดหาดเพิ่นว่าบ่แม่น
หน้าบ้านครูทัศน์อ่ะ เออ เห็ดหาด
มัน
นะ
เห็ดยางแดงอร่อยใช่ไหมคะ
แม่นเฮ็ดมา อร่อยกินหนึ่งกินน้ำพริก
นี่
โอ้นี่นี่หนึ่งจิ้มน้ำพริกนี่ค่ะนี่นี่นี่
อ่ะ
เฮ็ดหาดเฮ็ดอย่างแดงเขาบอกว่า
นี่โอ้โห
หนึ่งมันหยดเนาะแต่ขาแซ่
นะคะปฐมมา
อ่ะ
บเลย
แรกปฐมมาเริ่ม
เนี่ยอ่ะ
จุ่มน้ำก้อนป้า
เลยค่ะนี่ ไปค่ะ เดี๋ยวครูทัศน์พาลุย นี่ค่ะ สภาพป่าของเราค่ะ อืมเข้าป่าทีไรมีความสุขมันทิ้งความทุกข์ออกไป หมดเลยค่ะ รู้สึกกับ ความสุขกับธรรมชาตินะคะ อากาศบริสุทธิ์แล้วก็ปลดปล่อยไม่ต้องคิดอะไรเลย
นู่นปรับปรุงไปทางนู้นละ
มาลุยกันค่ะ
เสียงกันไป
สนุกค่ะ วันหยุดได้ปลดปล่อยนะคะ ได้เข้าป่า ธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวไปลุยด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเข้าป่าหาเห็ดแล้วก็มาเรียนรู้เรื่องเห็ดเห็ดกับครูทัศน์กันค่ะ นี่ค่ะนี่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 เด็กเล็กเลยค่ะ นี่เขาเรียกว่า อ่าแม่สมัยเด็กว่าเห็ดข้าวตอกแตกหรืออ่าเห็ดปลวกไก่น้อยค่ะ เขาจะมีลักษณะนี่ค่ะนี่
โอ้
นี่นี่ขายาวๆนี่ค่ะนี่นี่
นึกออกแล้วเห็ดข้าวตอกแตกอะ
นี่ ค่ะ โอ้นี่ค่ะ ถ้ามีเยอะๆเอาไปหมกใส่กับอ่าผักอีตูดีค่ะ โอ้ยยังแสบด้วยล่ะค่ะนี่ ว่าแล้วครูทัศน์ก็จะเก็บก่อนค่ะ นี่ค่ะ ล้างก็ง่ายอยู่ค่ะเขาเขาก็เขาจะไม่ค่อยจะอ่า เขาจะมีความเหนียวค่ะ ลักษณะค่ะพวกเห็ดปลวกค่ะ
ตาให้ดีนะ
นะคะเสียง เสียงรถเข้ารถออกคนเข้าคนออกเยอะมากค่ะแต่เขาบอกว่า อ่า เขาบอกว่าหาเห็ดนี่ตาใครตามันค่ะ เห็ดของใครเห็ดของมันก็คือแล้วแต่คนที่จะเดินไป เจอค่ะว่าจะเจอเห็ดอะไรเพราะทุกคนก็จะแสวงหาก็เดินเข้าป่า นะคะ หา ไม่เหมือนกันค่ะ ไปกันต่อค่ะ เนี่ยเราก็จะสอดสายสายตานู่นค่ะ คือถ้าเห็นเห็ดปวก น้อยๆอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะถือว่าดอกใหญ่นะคะเขาจะมีดอกเล็กๆกว่านี้อีกนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ลุยหลายๆที่ เพราะว่าป้าปุงเจ้าของพื้นที่พามาเองค่ะ นี่ค่ะนี่ นี่ค่ะนี่เห็ด เห็ดกอแดงค่ะนี่เห็ดกอแดงคุณหมงได้อะไร กอแดงเหมือนกัน ค่ะนี่ ใบไม้จะเยอะค่ะนะ ต้องสายตาก็ต้องต้องดีด้วย บางทีเขาจะขึ้นอยู่กับ ใบไม้ปิดอยู่ค่ะ ต้องสายตา ดีๆจึงจะเห็น นี่ค่ะ ถ้าสายตาเราไม่ ดูให้ดีค่ะนี่นี่เห็นไหมคะ นี่ เห็ดกอแดงค่ะนี่ แต่พอเขาเจอ ใบไม้ปิดนะคะก็จะ มองเป็นสีออกเหลืองๆนี่นี่นี่ เห็นไหมคะนี่ อ๋อ ตัวนี้แก่แล้วค่ะ นู่นนู่นนู่น นู่นค่ะ ว้าวนี่ค่ะนี่ นี่ดอกเบ้อเร่อเลยค่ะนี่นี่ต้องดูให้ดีนี่ นี่ก็นะ ก่อแดงค่ะแต่โดนปิดใบไม้ก็เลย เห็นไหมคะว่าตาใครก็ตาคนนั้นค่ะทั้งที่เดินผ่านไปผ่านมาเยอะแล้วนะคะนี่ก็ไม่มีใครเห็น นี่ นี่ค่ะเดินข้าม
นี่ ไอ ปลาไหลเด้น
นี่ค่ะสวย
เยอะเลยนะต้นปลาไหล
เห็ดหลินจือหรือเปล่าเนี่ย ก่อแดงค่ะ
เลยแหละ
ดอกไม้ป่าสวยๆค่ะ ชมป่าไปด้วย เก็บเห็ดไปด้วยค่ะ นี่คือต้นอะไรเอ่ย นี่คือต้นปลาไหลเผือกค่ะนี่ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นดงสากเหล็กเลยล่ะค่ะนี่ นี่มาเจอเห็ดยางแดงค่ะนี่เขาเรียกว่าเห็ดยางแดงนะคะ กินได้ค่ะ นี่ เห็ดยางแดง เก็บค่ะเก็บ
พวกอเล็กอยู่ข้างหลังเรา ตรงนู้นเราไม่เคยไปสักทีนะขึ้นเนินนู้นไปดูสิ
นี่เห็ดอะไรคะ
อ่า
บ่แม่นเฮ็ดหาดนั่นอีกบ่
มาหาข้างทางเลย
คือมันดำดำเฮ็ดพึ่ง
เห็ดอะไรเอ่ย
นึกว่าแต่ผึ่ง
เฮ็ดพึ่ง
ไม่ใช่
เออ
อ่าเห็ดอันนั้น เห็ดหัวหนูโคกเอาวะเจ็บเอาวะ
อ๋อ
อืมที่หมอเจ็บอยู่ป่าพุ่นน่ะ
อ๋อ เห็ดหูหนูดินค่ะนี่อร่อยนะคะนี่
นี่นี่ นี่เห็ดเขียวดอกนี้
เห็นดอกเดียว อ่ะไหน
นี่เขียวดอกนี้กำลังสวยสวยเลย
โอ้โห เห็นไหมคะ ไปตั้งหลายป่า นี่ เห็ดหลังเขียวค่ะนี่ เขียวจนมองไม่เห็นเลย
มีเหรอ
นี่นี่ค่ะนี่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 มาดู
โอ้งามจ้ะล่ะ
ว้าว นี่ละค่ะเห็ดนี่ เห็ดเขาไข่ค่ะ
ออกเริ่มออกแล้วโอ้สองดอก
อืม
อ่านั่นแหละสองดอก ว้าว นี่ค่ะนี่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  เห็ดละโงกค่ะมีดอกเดียวเหรอคะเนี่ย
โอ้สมัยจะอยู่
ละโงกเหลืองค่ะนี่ ว้าว
หายากนะเนี่ย
อืม อีนี่ค่ะนี่นี่นี่ค่ะ โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาค่ะนี่ <laughs> เจอหนึ่งดอกค่ะ เดี๋ยวหาดู ว่ามีอีกไหม
อะไรนี่
ว้าวว้าวนี่ค่ะ เจอแล้วค่ะด้านแรกดีมา
เนี่ยเรากำลังเคลียร์
<laughs> มา นี่มานี่มานี่ค่ะนี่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  ว้าวหนึ่งสองสาม
ตาดี
เห็ดละงู เออเดี๋ยวจะเห็นก็จบ
สี่ค่ะสี่ดอกว้า
โอ้มาตรงนี้มาเจอครูทัศน์สวัสดีครับครูทัศน์
ว สวัสดีค่ะ
เจออะไร
เจอของดีค่ะ เดี๋ยวให้นาเล็กมาดูเอาเองค่ะ
เออมันมีอะไรไหน
มาดูสภาพป่ากันค่ะ หาเห็ดก็ดูป่าไปด้วย ป่านี่เขาเรียกอ่าเป็นป่าที่มีสารพัดเห็ดเลยแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นละโงกเหลืองละโงกขาว เห็ดข้าวไข่ เห็ด อ่าตระกูลกอค่ะ ทั้งกอแดงกอม่วงกอเขียวค่ะ เต็มไปหมดแล้วค่ะแถวนี้ แต่ช่วงนี้เขายังไม่ออกดีค่ะนี่ มาดูซินี่เห็ดอะไรเอ่ย ดูค่ะ ดูเห็ดอ๋อเป็นเห็ดผึ้งค่ะแต่มันแก่แล้วค่ะนี่ เป็นเชื้อไว้อยู่นี่ค่ะ สายตาต้องดีค่ะ ว้าวนี่ค่ะปลวกค่ะปลวก ตัวย่อยสลาย ใบไม้ค่ะนี่ นี่ค่ะ ทำให้ระบบนิเวศ ในป่า นะคะตัวย่อยสลายค่ะนี่ ว้าว อ่าเขาเรียกปลวกหัวสั่นค่ะดูสิเสียงเขา เจอคนแล้วก็จะสั่น กัดเจ็บเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เห็ดข้าวไข่ค่ะ ว้าวนี่นี่ค่ะ อืมนี่เห็ดข้าวไข่หอมค่ะ อืมไปปนค่ะ นี่ค่ะ เห็ดกอแดงค่ะ นี่
สี่ดอกเลยนะ
นี่อีกหนึ่งดอกสองดอกแล้วค่ะ นี่ค่ะนี่เห็น ใบไม้นูนๆขึ้นมาค่ะเขี่ยก็เจอเลยค่ะนี่ นี่ นี่ค่ะนี่นี่
เจอเลย
นี่ค่ะ นี่ ใช้ได้อยู่ค่ะอ้าว อ่ะตัวนี้แก่แล้วค่ะ นี่ ตัวนี้ปล่อยไป เป็นเชื้อค่ะ เขาจะมีใบไม้ปิดอยู่ข้างในนี้ แต่นี้กำลังตุ้มๆสวยๆเลย นี่ค่ะ นี่จะแอบอยู่ไง สวยมากเลยนี่ค่ะ สวยๆค่ะ
วันนี้น่าจะแรงเขาเลย
นี่ค่ะนี่โอ้โอ้โอ้ ดอกเล็กๆเลยสวยค่ะ นี่ แอบอยู่ก็ยังเห็น นี่อีกหนึ่งดอก
นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งนกกินนะ เออ กลับแล้ว
เห็นแวบแวบ เห็นแวบแวบ จะเอ๋แอบอยู่หลังต้นไม้นี่เอง นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ ค่ะก็ สำหรับคลิปนี้นะคะก็พาทุกท่านมาสำรวจป่าก็เห็นเห็ดบ้างนะคะได้ เห็ดก่อแดงเห็ดละโงกเห็ดข้าวไข่นะคะแต่ก็ เขายังไม่ยังไม่ออกเยอะนะคะเพราะว่าความชุ่มของป่ายังไม่เพียงพอค่ะยังยังมีเวลาอีกเยอะค่ะก็มาดูค่ะว่า ครูทัศน์หาได้ประมาณไหนค่ะค่ะนี่ค่ะที่ได้นะคะก็ประมาณนี้ค่ะก็เดี๋ยวก็ถ้าจะไปแกงก็ได้นะคะแต่ครูทัศน์ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปตำน้ำพริกจิ้มผักกันค่ะนี่ค่ะนี่ผักที่เราเก็บจากป่านะคะก็จะเอาไปจิ้มนะคะนี่เห็ดผักติ้วค่ะอ่านี่คือทริปนี้นะคะในการล่าป่าหาเห็ดค่ะนะ <laughs> อ่า
ตา
เห็ดที่ได้นะไม่ได้เยอะค่ะแต่ความสุขที่เราได้นะล้นตะกร้าเลยค่ะนะคือความสุขของคนที่ชอบธรรมชาตินะคะในการที่จะมาเดินป่านะคะเดินป่าได้หาเห็ดก็บอกแล้วว่านะคะในการหาเห็ดนี่คือเป็นการลุ้นทุกก้าวมันไม่เหนื่อยเลยค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวตอนเที่ยงกันค่ะว่าจะไปรังสรรค์เมนูที่ได้กันนะคะที่มากันหลายๆคนนะคะจะไปรังสรรค์เมนูกันเป็นเมนูอะไรกันนะคะอ่ะหนึ่งแหละที่ต้องมีคือน้ำพริกค่ะต้องการจิ้มผักค่ะน้ำพริกเห็ดด้วยค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะติดตามคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย กาศในป่ากันก่อนค่ะ
ป่ายังสมบูรณ์มากเลย
นี่ ออกจากป่าแล้วนะคะนี่ รักป่ารักต้นไม้ต้นไม้คือชีวิตป่าคือชีวิตของพวกเราค่ะนะคะให้ทั้งอากาศที่บริสุทธิ์นะคะให้ทั้งอาหารให้ทั้งยาค่ะให้ทั้งที่อยู่อาศัยเนี่ยสารพัดเพราะฉะนั้น ช่วยกันปลูกต้นไม้คนละต้นสองต้นในพื้นที่นาพื้นที่สวนพื้นที่ ไร่ของเรานะคะเพื่อช่วยกัน อนุรักษ์ป่าแล้วก็อนุ รักโลกของเราด้วยนะคะ ทำอะไรเอ่ย
เก็บหมาก
<laughs> นี่ค่ะนี่นี่นี่ยังได้อีกค่ะจะออกจากป่าแล้วยังได้อยู่นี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 ่คุณหมู
อืม
นี่ค่ะนี่ นี
อืม่
อ่ะใช่ไหม
ใช่ โอ้มันอันนี้เปื่อยแล้ว
อ๋อ ได้ ไอ้เจ้าอันนั้น พวกทากพวกหอยนะคะเขาก็ มากินเป็นอาหารนะคะ คลิปออกจากป่าค่ะ นี่ถ้าเป็นเห็ดพวกนี้เขาเรียกเห็ดพิษนะคะนี่ที่มีไข่คล้ายๆกับเห็ดละโงกเลยค่ะสี เหลืองแต่เขาจะมีไข่อยู่ด้านบนค่ะนี่พวกนี้นะคะเป็นเห็ดพิษนะคะ อย่าเก็บเอาไปทานเด็ดขาดเลย นี่ค่ะ ทั้งรถเก๋งทั้งรถ ปิกอัพทั้งรถ <laughs> สารพัดรถเลยค่ะที่มานี่ค่ะ ที่มาหาเก็บเห็ดในป่านี้ค่ะก็เป็นถือว่าเป็นป่า อ่าชุมชนอ่ะถ้าให้คนอ่าบางทีก็จากต่างพื้นที่ต่างจังหวัดมาเลยค่ะนี่พื้นที่ที่จะมา เส้นทาง อ๋อเห็ดเห็ดเห็ดอะไรนะเห็ดดูเห็ดยูคาค่ะนี่
เขาเรียกอะไร
นี่บ้านอยู่แถวไหนคะนี่
อยู่ลำดวนครับ
ว้าวอำเภอลำดวนนะ
ไม่ลำดวนบ้านไทร
อ๋อลำดวนบ้านไทรสังขะ
ทางกาบเชิงนี่ออกจากไปกาบเชิงนิดนึง
ลุยสัตว์ลิงมาหน่อย
เออ
อ๋อค่ะ อยู่นี่แหละค่ะ <laughs> คนที่นี่ อยู่นี่อยู่ตรงอ่าหน้าบ้านอยู่ไอ หน้าป่านี่แหละค่ะ นี่เราเรียกว่าเห็ด บอ
ได้พอต้มอยู่
พอได้แกงอยู่นี่นี่เขาเรียกว่าเห็ดแป้งเห็ด เห็ดขาวค่ะนี่เห็ด ดิน เมื่อกี้มองมาเห็นแวบๆ
ตรงนี้มันจะเป็นป่าเห็ดแป้ง
เห็ดดูนั่นแหละที่เขาเก็บนั่นแหละ
เออ
นู่นตรงนู้นนู่นนู่นใต้ต้นกอ นี่ค่ะเราได้เห็ด เพิ่มอีกแล้วนะคะว่าจะจบคลิปก็ ยังจบไม่ได้ <laughs> ต่อนิดนึง แป้งเห็ดแป้ง จบคลิปจริงๆแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย <laughs>